ก็มาส่งงานนะครับ CBR หกห้าศูนย์ F ครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้ก็มี remap กล่องหลักนะครับ สเต็ปวัยรุ่นดูไบเลย แล้วก็ใส่ quickshifter บวก pit lane นะครับ นี่กล่อง quickshifter แล้วก็นี่ครับ pit lane อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ก็มี โดนเหมือนเดิมครับเต็มระบบทั่วไป อันนี้พี่เลน ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ